พอพูดถึงเรื่องของแฮกเกอร์ มันก็ไปเชื่อมโยงกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ
ครับ
คุณประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการของกระทรวงนี้ก็บอกว่ากรณีของเพจนี้ย้ำเหมือนกันค่ะ เหมือนกับคุณหมอชลน่านเลย บอกว่ามันไม่ใช่ข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ และเรื่องนี้เองได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ หรือชื่อย่อว่าสกมช.ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นแล้ว และก็ตรงกับที่คุณหมอชลน่านพูดเมื่อสักครู่ที่พูดถึงข้อมูล
ครับ
หนึ่งร้อย กว่ารายชื่อ
ฮะ
อันเนี้ย คุณประเสริฐบอกว่า มีข้อมูลรั่วไหลที่อ้างว่ามี หนึ่งร้อยเอ็ด รายชื่อ เดี๋ยวจะไปดูไปยืนยันดูว่าข้อมูลเหล่านั้นเป็นยังไง และจะสร้างความมั่นใจว่ามันมีความปลอดภัยให้กับประชาชนอย่างแน่นอนค่ะ
คือกระทรวงดีอีเนี่ยเขาตั้งหน่วยคุ้มครองส่วนบุคคล พี ดี พี ซีไอ้หน่วยเนี้ยสำคัญมาก
ค่ะ
ก็จะดูในเรื่องของความปลอดภัยข้อมูลส่วนบุคคล อันเนี้ยที่เอาไปขายเนี่ยถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคล
อืม
อ่า กระทรวงดีอีเนี่ย อ่า วันนั้นที่ท่านรัฐมนตรีมานั่งคุยกับเราตรงเนี้ย
ค่ะ
ท่านก็ย้ำว่าเนี่ย ไอ้หน่วยงานกรรมการคุ้มครองส่วนบุคคลเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญ ในการรักษา อ่า ความปลอดภัยเรื่องส่วนบุคคลของแต่ละคน
ใช่ค่ะท่านรัฐมนตรีดีอีท่านก็บอกด้วยเหมือนกันบอกว่าข้อมูลแบบนี้ปีที่แล้วมันก็เกิดอย่างที่เราเล่าให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมฟังกันบอกว่ามันก็เคยเกิดมาแล้วเมื่อปีที่แล้วเดือนมีนาคมเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะและพอมาปีนี้มันก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกก็เลยจำเป็นจะต้องตรวจสอบให้ละเอียดและก็ยอมรับว่าข้อมูลที่รั่วไหลออกมาพอมันมีการพูดถึงข้อมูลรั่วไหลปุ๊บ
ครับ ฮะ
สิ่งที่เราคิดตามมานึกภาพตามมาเลยคุณอิทธิพันธ์คุณผู้ชมมันก็คือเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถูกไหมคะ
ครับ ฮะ
เอออันนี้มันก็ถูกย้อนกลับมาเลยว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้มันไปเอาข้อมูลมาจากตรงนี้หรือเปล่า
ก็ที่คุณชาดาโดนกับตัวเองไงฮะ
ค่ะ
รู้รายละเอียดครบถ้วนเลย
อ่ะบัตรประชาชน
เลขบัตรประชาชน
สิบสามหลักรู้หมดเลยว่าเลขอะไรบ้าง
ใช่ ก็มีเพื่อนผมก็โดน ก็คือโทรมา เป็นข้อมูลของเพื่อน
ค่ะ
พยายามจะเชื่อมเพื่อนเนี่ยมาหาเรา
อืม
แต่ พอเช็คแล้วเนี่ย ข้อมูลเลขบัตรประชาชนที่อยู่อาชีพการงาน ปรากฏว่า คอลเซ็นเตอร์รู้หมดเลยแก๊งคอลเซ็นเตอร์รู้หมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะ
เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังเป็นเรื่องปัญหาใหญ่พอมาเจอเรื่องแฮกเกอร์แบบนี้มันก็ถูกผนวกเข้ามารวมกันค่ะแล้วก็ถูกทำให้เราคิดได้ว่ากรณีของแฮกเกอร์เนี่ยมันก็ไปขายต่อข้อมูลแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซื้อข้อมูลไปหรือเปล่าแล้วก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนเกิดความเสียหายจากตอนแรกเนี่ยอาจจะขายกันแค่หลักไม่เท่าไหร่เรียกว่าเป็นหลักแสนพอไปขายออกไปแล้วความเสียหายที่มันเกิดขึ้นมันเป็นหลักพันล้านร้อยล้านอ่ะ
ครับ ครับ
อืม
อ่ะ ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีดีอีอยู่ในสายแล้ว
ค่ะประเด็นเรื่องของข้อมูลรั่วไหลนี้เดี๋ยวต้องสอบถามกันละเอียดเลยนะคะกับคุณประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมตอนนี้ท่านรัฐมนตรีอยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีคะ
ครับ
สวัสดีครับ คุณอิทธิพันธ์และคุณชาดาครับทั้งสอง
ครับ
ค่ะ
ท่านครับ และท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ท่านท่าน ครับท่านรัฐมนตรีฮะล่าสุดณตอนนี้เนี่ยตรวจสอบเคสที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เป็นข่าวดังในโลกโซเชียลเนี่ยเอ่อเป็นอย่างไรบ้างครับ
เอ่อในเรื่องนี้เนี่ยเราได้ส่งทีมชุดรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์แห่งชาตินะครับ ซึ่งเราเรียกว่าชุดสกมชเนี่ยเข้าไปทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข และเบื้องต้นนี่ได้รายงานมาว่ายังไม่พบว่าข้อมูลที่รั่วไหลเนี่ยเกี่ยวโยงกับข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็ยังยืนยันว่าระบบหมอพร้อมนี่ยังยังมีความปลอดภัยอยู่นะครับ
ค่ะ แต่ว่าคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ค่ะท่านรัฐมนตรีคะก็คือเพจของแพทย์ชนบท มันก็เป็นเพจหนึ่งเหมือนกันที่มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีคุณหมอหลาย ๆ คนอยู่ในเพจนี้ด้วย อันนี้จะมีการสอบถามหรือว่าพูดคุยอะไรกับทางเพจด้วยไหมคะ เพื่อจะได้ข้อมูลเชิงลึกมากกว่านี้ค่ะ
คือเป็นเรื่องที่เราก็จะต้องสอบถามเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ก็เคยมีข่าวนี้ออกมาอยู่แล้วช่วงหนึ่งนะครับ ตอนนั้น อันนี้ อันนี้แล้วก็ แล้วก็ช่วงนี้เมื่อ สามสี่ วันนี้ก็มีข่าวว่ามีอยู่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ชุดข้อมูลนะครับ อ่า ซึ่งเป็นข้อมูลทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวคงจะต้องตรวจสอบในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องมีการเฝ้าระวังให้ระบบมีความปลอดภัยนะครับ เรื่องนี้ต้องใช้เวลาตรวจสอบนะครับ ซึ่งทีมสกมชนี่ได้ร่วมกับทางสาธารณสุขอยู่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีครับ อย่างกรณีเว็บไซต์ dark หรือที่มันไปประกาศขายกันเนี่ย ทางเราเนี่ยเข้าไปดูไปเฝ้าระวังหรือติดตามหรือจะแบบที่จะป้องกันได้บ้างไหมฮะ
ได้ครับได้ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ในประเทศเนี่ย
อ๋อครับ
เราก็สามารถดำเนินการได้นะครับ ส่วนถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยก็อาจจะเพิ่มความยากลำบากเข้ามานะฮะ
อืม
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอยู่ในประเทศนี่ถ้าเราเห็นว่าเป็นข้อมูลที่เสี่ยงต่อหนึ่งไม่ใช่ข้อเท็จจริง แล้วก็อาจจะกระทบต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้ข้อเท็จจริงเนี่ยเราก็ใช้พรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถระงับการเผยแพร่ได้นะครับ
ครับ
อันนี้ถ้าเป็นเว็บที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ครับ
เพราะการขายเนี่ยเขาโพสต์ประชาสัมพันธ์เนี่ย
อืม
ว่าเหมือนมีข้อมูลสุขภาพของคนไทยนับล้านคน แล้วก็มีรายละเอียดทั้งหมดเลยอะเวลาเวลาเขาจะขายอะครับท่านรัฐมนตรี
ครับครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่เราตามมาตลอดนะครับ
ครับ
แต่ชุดข้อมูลที่เกิดขึ้นเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาที่เป็นข่าวเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยจากการตรวจสอบหนึ่งร้อยหนึ่งชุดข้อมูลเนี่ยยังเป็นข้อมูลทั่วๆไปอยู่นะครับยังไม่ยังไม่เป็นข้อมูลที่ที่เราพบว่าเกี่ยวพันกับ กระทรวงสาธารณสุข นะครับอย่างไรก็ตามเพื่อความไม่ประมาทนะ
ค่ะ
ตอนนี้ทั้งเราและก็ทางสาธารณสุขเนี่ยได้ตรวจสอบและเฝ้าระวังอยู่ นะครับ
ค่ะ ท่านรัฐมนตรีคะในเพจของหมอชนบทมันจะมีประเด็นที่คุณหมอเขาเขียนไว้ในช่วงท้ายๆของเพจเขาค่ะ เขาตั้งข้อสังเกตถึงเรื่องของ Cyber Security พูดถึงกรณีนี้บอกว่ามันมีงบประมาณอยู่แล้ว มันมีการดำเนินการอยู่แล้ว แต่เหมือนมันจะลงไปไม่ถึงผู้ปฏิบัติงานจริงๆ ตรงนี้ทางกระทรวงดี
อืม
อี เรามีการพูดคุยหรือว่ามีหน่วยงานโดยตรงไหมคะ ที่จะดูแลเรื่องของงบประมาณตรงนี้เป็นหลักค่ะ
คือในเรื่องนี้เนี่ยเรื่องความมั่นคงปลอดภัยเนี่ยเดิมเป็นเรื่องที่สาธารณสุขเนี่ยเขา เขา ทำระบบเขาเอง
ค่ะ
นะครับทาง ดี อี เองเนี่ยไม่ทราบว่าระบบที่เขาทำอยู่เนี่ย เป็นระบบ ที่มีความมั่นคงปลอดภัยแล้วก็ เป็นระบบอย่างไรนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยในระยะยาวเนี่ย เรามี ทาง ดี อี เองเนี่ยได้มีการนำเสนอเรื่องของ เรื่องของ Cloud นะครับ เรื่องของ Cloud Security เนี่ยก็คือว่า ต่อไปเนี่ยชุดข้อมูลต่างๆเนี่ย ที่ เก็บไว้ตามกระทรวงต่างๆเนี่ย แล้วก็อยู่กระจัดกระจายกันตาม Data Center ตามเซิร์ฟเวอร์ต่างๆเนี่ย เราคิดว่าถ้าเก็บรวบรวมไว้ที่เดียวกันเนี่ย
อืม
แล้วก็ใช้ระบบ ในการป้องกันข้อมูลรั่วไหลมีความ ปลอดภัยและความมั่นคงของข้อมูลนี้ การใช้ข่าวที่ที่กำลังจะเริ่มขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ในการเพิ่มความปลอดภัยของข้อมูลได้ดีกว่านะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้เราจะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่คะ การร่วมมือกัน
กำลังดำเนินการอยู่ครับตอนนี้ครับ
ค่ะ
ฮะ
แต่ กำลังดำเนินการอยู่ครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้ความห่วงใยไปอยู่ที่ <coughs> สถานพยาบาลในต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์งบประมาณ
อืม อืม
แล้วก็ความสามารถของบุคลากรที่เชี่ยวชาญที่จะมาดูด้านนี้เนี่ย ดี อี จะเข้ามาช่วยอะไรตรงนี้ได้บ้างไหมฮะ
ดี อี เนี่ยมีหน่วยงานหลายหน่วยงานนะที่ ที่หากหน่วยงานภาครัฐเองนี่ไม่เฉพาะแต่โรงพยาบาลนะ เป็นกระทรวงอื่นหรือกรมกองอื่นนี่ถ้าหากพบหรือมีความสงสัยว่า ข้อมูลในหน่วยงานของตนเองนี่ อาอาจจะ ไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ย เรามีหน่วยงานที่ที่สามารถตรวจสอบได้ก็คือ เรื่องของสคมชเนี่ยจะมีเครื่องมือที่ช่วยเป็นในการตรวจสอบว่าข้อมูลนั้นยังปกติดีอยู่หรือไม่นะครับ
อืม
อีกหน่วยงานหนึ่งที่สำคัญในกระทรวงดีอีก็คือว่า ก็คือเราเรียกว่าสถาบันคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ ซึ่งมีการบังคับใช้กฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ย ซึ่งเราได้ ถือว่ากฎหมายฉบับนี้มีความสำคัญนะครับ เพราะว่า จะทำให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยทุกหน่วยงานเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญ ของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ที่ตนเองถืออยู่ ครับว่าข้อมูลเหล่านั้นน่ะ มีความสำคัญนะครับขณะนี้ เราได้ทำการ อบรมชี้แจงไปหลายหน่วยงานแล้วนะครับ ในเรื่องการเก็บรักษาข้อมูลเนี่ยที่มีความสำคัญ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจากการที่เราไปตรวจดูร่วมเกือบหมื่นหน่วยงานแล้ว ก็ยังพบว่ามีบางหน่วยงานที่ยังมีข้อมูลที่ต้องแก้ไขอยู่ซึ่งเราก็ได้แนะนำไปหลายหน่วยงานแล้วนะครับ
ค่ะ ย้อนกลับไปเรื่องของ Cloud Security เมื่อสักครู่ที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึงอะค่ะ อันนี้เราจะเป็นการเช่าระบบจากต่างประเทศ หรือว่าเราทำเองในฐานบ้านเรา แล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดของบ้านเรามาดำเนินการเองเลยคะ
อ่ายังครับยังครับในเรื่องนี้เนี่ยคลาวเนี่ยอยู่ในขั้นตอนการวางระบบ
อืม
ที่ที่กำลังดำเนินการอยู่ อาจจะมีทั้ง Public Cloud แล้วก็ Private Cloud นะครับในเรื่องนี้
ค่ะ
นะครับซึ่งจะต่างประเทศหรือไม่นั้นเดี๋ยวเป็นเรื่องที่ ที่จะต้องมาดูดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอะไรที่มีความมั่นคงปลอดภัยกับชุดข้อมูลสูงเนี่ย เราก็คงจะพิจารณาในเรื่องนั้นเป็นหลักนะครับ
อืม ก็สรุปข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ย แม้จะยังไม่ได้พูดพูดคุยกับทางแพทย์ชนบทนะฮะแต่ก็ความมั่นใจว่าข้อมูลเนี่ย
ครับ
ยังไม่มีหลุดไปถูกไหมฮะในกรณีข่าวที่เกิดขึ้น
คือเราได้ตรวจสอบหนึ่งร้อยหนึ่งชุดข้อมูลแล้วเนี่ย พบว่าเป็นเป็นชุดข้อมูลทั่วไป นะครับที่ยังไม่ได้ดูแล้วนี่ยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องสาธารณสุข นะครับถ้าเป็นชุดข้อมูลที่ออกจากสาธารณสุขเนี่ยมันน่าจะมีข้อมูล ที่ที่หลุดออกไปนี่มีการเกี่ยวเกี่ยวเชื่อมโยงกันแต่เรายังไม่พบการเชื่อมโยง นะครับ
ครับ ครั้งก่อนเห็นท่านครับ
เพราะฉะนั้นจะฟันจะจะฟันธงว่าเป็นหลุดจาก สาธารณสุขนี่ก็ยังพูดไม่ได้นะครับยังพูดไม่ได้
ครับ ฮะ
ขอตรวจสอบดูก่อน
แสดง ค่ะ ถ้าตอนนี้ประชาชนถามว่าประชาชนจะมั่นใจได้มากแค่ไหนว่าข้อมูลทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่หลุดออกไป เราสามารถให้ความมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมคะท่านรัฐมนตรีคะ
ก็ก็สามารถให้ความมั่นใจได้นะครับเพราะว่า ได้คุยกับทางทีมสาธารณสุขเมื่อเช้านี้นะครับ แล้วก็ได้เช็คเรื่องของหมอพร้อมซึ่งเป็น แอปที่เก็บข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนคนไทยมากที่สุดทราบว่าตอนนี้ถึงหกสิบ หกสิบล้าน รายชื่อแล้วนะครับก็พบว่ายังยังไม่มีสิ่งใดที่บ่งบอกถึงการหลุดรั่วของข้อมูลนะครับ
ค่ะ
อ่ะก็มั่นใจได้นะฮะในเรื่องของประเด็นที่เกิดขึ้นอันนี้ผมกลับไปเรื่องเดิมแล้วก็ยังเกิดขึ้นรายวัน
ครับครับ
ครั้งก่อนเนี่ยท่านรัฐมนตรีก็ไปชี้แจงกับทางวุฒิสภามา ทีนี้
ครับ
ที่เราทำเรื่องซิมไปแล้วการถือครองซิมหลายซิมการโทรออกบ่อยครั้งเนี่ย
ค่ะ
หลังจากที่เราบังคับใช้มาเนี่ยสถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างครับ
เราได้ดำเนินการ ให้มา แสดงตนต่อต่อ แสดงซิมที่ซิมที่เราได้แจ้งไปเนี่ย นะฮะที่เกินกว่าเกินกว่าหกซิม
ครับ
ถึงร้อยซิมแล้วก็เกินกว่านั้นอีกนะให้มาแสดงตนแล้วแต่ยังพบว่า มีซิมเป็นจำนวนมากนะครับ ที่มีบุคคลครอบครองและยังไม่ได้มาแสดงตน เพราะฉะนั้นเมื่อเกินเวลาที่เรากำหนดแล้วเนี่ยเราระงับการใช้ไปแล้วนะครับ
อือฮึ
ระงับการใช้ซิมไปแล้ว
อืม
ครับ
เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เองที่เรามีการเก็บรวบรวมข้อมูลทุกรายสัปดาห์ในส่วนของกระทรวงดีอีเอง ตอนนี้ข้อมูลที่เราเก็บมามีคนร้องเรียนเข้ามามันยังคงมีความเสียหายเกิดขึ้นหลักร้อยหลักพันล้านเหมือนอย่างเช่นอดีตด้วยไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ต้องเรียนว่า ยังพบความเสียหายอยู่นะครับก็
อืม
อืม
คือ ผมขออนุญาต ยกตัวอย่างนะเดี๋ยวผมดู
ค่ะ
ยกตัวอย่าง
ครับ
วันหนึ่งเนี่ย จะมีค่าความเสียหายเนี่ยก็ ก็พอสมควรนะครับเรียกว่า บวกลบ อ่า ร้อยล้านบาทนะครับอย่างยกตัวอย่างวันนี้นะครับผมยกตัวอย่าง
อืม ค่ะ
วันนี้เนี่ยวันที่ เอาเอาล่าสุดแล้วกันวันที่สิบเจ็ดมีนาคม
ค่ะ
ครับ
ของสัปดาห์นี้เลยค่ะ
สัปดาห์นี้เลยสิบเจ็ดมีนาคมหกเจ็ดเนี่ย ได้รับแจ้งทั้งหมดหกร้อยแปดสิบแปดเรื่อง มูลค่าความเสียหายนี่ เอาตัวเลขกลมๆเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาทในวันนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นกลุ่มคดี ที่มีความเสียหาย ก็เรื่องแรกคือเรื่องหลอกให้ลงทุน ในในเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาทนี่หลอกให้ลงทุนนี่เสียหายไปสามสิบสี่ล้านบาท
อืม ครับ
ไปเจ็ดสิบแปดเรื่องเสียหายไปสามสิบสี่ล้านบาท
ครับ
แล้วก็มีการมิจฉาชีพหลอกให้ลงแอปดูดเงินนี่สิบสี่เรื่อง
อืม
เสียหายไป สี่จุดเจ็ด ล้านบาท
ครับ
แล้วก็หลอกเรื่องเงินกู้เนี่ย นะครับอันนี้ไม่เยอะแต่ก็ถือว่าเป็นมูลค่าความเสียหายเสียหายไปอย่างวันที่สิบเจ็ดนี่สามล้านบาท
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ที่เราจะต้องดำเนินการ ปราบปรามแล้วก็ป้องกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับตัวเลขก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับบางวันไม่ถึงร้อยล้าน
ค่ะ อืม
บางวันก็เกินร้อยล้านนะครับ
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าอันดับต้นๆที่สูงมากที่กลุ่มมิจฉาชีพโทรมาหลอกลวง ก็ยังคงเรื่องของการหลอกให้ลงทุนถูกไหมคะ
ถูกต้องครับคือหลอกให้ลงทุนเนี่ย
ยัง
ต้องเรียนว่ามิจฉาชีพนี่จะใช้เวลา
อืม
ตอนแรกอะที่มีการแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรไปคุยเนี่ยยังไม่มีการให้ลงทุน แต่พอมีความคุ้นเคยกันแล้วก็มีการ แนะนำให้ความรู้อะไรต่างๆซึ่งเป็นเรื่องเท็จทั้งสิ้น
ครับ
อืม
ก็มีการให้ลงทุน การลงทุนตอนแรกๆเนี่ย ก็จะได้รับผลตอบแทนสูงคืนอย่างเช่นลงทุนไปพันบาทเนี่ย อาจจะได้ผลตอบแทนกลับถึงพันห้าร้อยบาทกำไรห้าร้อยบาท ทำให้พอเหยื่อเริ่มตายใจเนี่ย ก็จะมีการให้ลงทุนเป็นจำนวนมากนะครับ คราวนี้เนี่ย ค่าความเสียหายที่ที่ลงไปเป็นจำนวนมากนี่กลับไม่ได้คืน แล้วก็มีการปิดแอปปิดเว็บหนีหายไปนะครับ
ครับ ซึ่ง
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าอย่าไปหลงเชื่อนะครับว่าการลงทุนเนี่ยที่ผ่านทางที่ไม่รู้ใครโทรมาให้เราลงทุนเนี่ย เป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่งนะครับ
อืม ก็สถิติ การลงทุน แต่ว่าที่เป็นข่าวเนี่ย เพราะอาจจะเป็นเพราะสะเทือนใจเนาะ
ค่ะ
ลิงก์มิเตอร์ไฟฟ้า ลิงก์อะไรพวกนี้ก็ก็ยังมีแต่ว่า
อืม อย่างช่วงนี้อากาศร้อนเงี้ย
ยอดมันน้อย แต่ว่า
ลิงก์แบบนี้มาเยอะเลยค่ะท่านรัฐมนตรีคะ
แต่ตอนนี้รุนแรงมากฮะ ไอ้เรื่องลิงก์มิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย
ครับ ก็เป็นประเด็นด้วยฮะเรื่องมิเตอร์
ฮะ
อืม
ไฟฟ้านี่บางทีพี่น้องประชาชนนี่ไปเปลี่ยนมิเตอร์ใหม่หรือไปเอาเงินค่าประกันคืนเนี่ย ก็จะมีการหลอกลวงในเรื่องนี้ค่อนข้างบ่อย ซึ่งการไฟฟ้าก็ได้ชี้แจงเสมอนะครับว่า
ครับ
ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
ฮะ
ค่ะ
แต่ก็ด้วยเทคนิคของมิจฉาชีพเนี่ย ก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้หลงเชื่อนะครับ ก็อยากจะฝากเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกันว่า ถ้าท่านสงสัยเนี่ย ท่านต้องโทรกลับไปที่การไฟฟ้า
อืม
นะครับ แล้วเบอร์แปลกๆโทรมาเนี่ยผมว่าเป็นเบอร์อันตรายเนี่ยท่านท่านต้องใช้ความระมัดระวังและตั้งสติดีๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่ะ สุดท้ายอยากให้ท่านรัฐมนตรีฝากไปถึงคนที่ไม่มั่นใจเรื่องของกลุ่มมิจฉาชีพ เรื่องของการหลอกลวงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สามารถแจ้งได้ยังไงบ้างคะ เพราะว่าศูนย์ เอ โอ ซี ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องและเห็นบอกว่าช่วงนี้ขยันขันแข็งกันมากด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ศูนย์ เอ แอล ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยเป็น one stop service ก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าถ้าพบเรื่องที่มิจฉาชีพไปหลอกลวง หรือต้องสงสัยยังไม่ได้หลอกลวง แต่ต้องสงสัยท่านเนี่ย ท่านโทรมาที่เบอร์ เอ แอล ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ เราจะมีแนวทางการสอบสวนสืบสวน ร่วมกับตำรวจไซเบอร์ ร่วมกับตำรวจสอบสวนกลาง ร่วมกับ ดี เอส ไอ ปปงเนี่ยทำงานไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จนสามารถสืบหาผู้กระทำความผิดได้นะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามิจฉาชีพให้ท่านโหลดแอปนะครับ หรือหลอกลวงเรื่องการลงทุน ท่านอย่าไปทำเด็ดขาดนะครับ ท่านต้องโทรสอบถามก่อนนะครับ อย่าไปกดดำเนินการตามที่เขาบอกนะครับ แล้วท่านอาจจะสูญเสียเงินได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้ครับ
อ่า วันนี้ขอบคุณท่านรัฐมนตรีมากนะคะที่สละเวลามาพูดคุยกับเรานะคะ
ครับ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 
ครับ
ยินดีครับยินดีครับทั้งสองท่านครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี อี นะคะ ตอบชัดเจนเรื่องของข้อมูลรั่วไหล จริงไหม ไม่จริง
คุณคุณผู้ชมที่ติดตามเรื่องดังหลังข่าวรายการเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะถูกหลอกได้ยาก เพราะเราจะนำเสนอ
อืม บ่อยมากนะ
ประจำไม่ท่านรัฐมนตรีดีอีเราก็เอาตำรวจที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการ แล้วก็มีคลิปมีอะไรป้องกัน มีอะไรใหม่ ๆ เราเอามานำเสนอตลอด ไม่เบื่อที่จะนำเสนอ เพราะมันมีวิธีใหม่ ๆ มาตลอด
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่เรานำมาเสนอเพื่อให้คุณผู้ชมทุกท่านสบายใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
หลังจากที่มีข่าวว่าข้อมูลต่างๆ มันรั่วไหลออกมา ก็เป็นคำยืนยันจากทั้งสองรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเลยนะคะ
ครับ อืม